สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็คือนะครับเงินโบราณนะครับ เอฟ ซี บางท่านนะครับดู คลิปแล้วก็คงจะร้องอ๋อเงินแท่ง เงินลาดเงินเรือเงินห้างนะครับ เอฟ ซี นะครับสำหรับนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็มาดูครับวันนี้ครับคลิปนี้ก็คือวันนี้จะเอานี้มาให้ดูครับผม เงินโบราณครับผม เอฟ ซี เงินโบราณสมัยอาณาจักรล้านช้างครับ เอฟ ซี ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับกด Subscribe ครับและกดกระดิ่งให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับผมนี่ก็คือเหรียญนะครับที่ผมนะครับ ได้เคยทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้รับชมไปนะครับเมื่อนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ก็จะมีเหรียญบาทนะครับเหรียญสองบาทเหรียญสตางค์นะครับ เอฟ ซี แล้วก็เหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทนะครับผมจนกระทั่งนะครับนี่ครับที่เห็นอยู่นี้ครับผม เอฟ ซี คือจริงๆแล้วเนี่ยครับผมตั้งใจว่าจะหาเหรียญนะครับที่นะครับผมที่ เอฟ ซี ถามกันมามากที่สุดก็คือว่าช่องบรบือรักเหรียญเนี่ย เฉพาะเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับรับซื้อเหรียญนะครับแบบไหนยังไงบ้างนะครับเช่นเหรียญหนึ่งบาทนะครับซื้อยังไงแบบไหน เหรียญสองบาทซื้อแบบไหนเหรียญห้าสิบสตางค์ซื้อปีไหนบ้างพศไหนบ้างนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศไหนบ้างที่รับซื้อได้มีราคา ครับเหรียญห้าบาทรับซื้อปีไหนนะครับปีไหนบ้างนะครับ แบบไหนราคายังไงเหรียญสิบบาทนั่นไงครับเนี่ย เหรียญสิบบาทเนี่ยซื้อปีไหนนะครับ ยังไงแบบไหนนะครับ เอฟ ซี ก็คือใจจริงเนี่ย ผมอยากจะทำการรวบรวมมานะครับเพื่อทำคลิปในครั้งเดียวแบบย่อๆสั้นๆแต่ว่าผมยังได้เหรียญไม่ครบครับ ยังขาดอยู่ในประเภทของยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เอฟ ซี ก็คือสี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสองห้าสี่สี่เนี่ยนะครับผมมีแล้วครับผม เอฟ ซี ขาดอยู่สี่สิบสองครับสี่สิบสองผมก็ได้แบ่งปันให้กับนักสะสมในกลุ่มไปนะครับพอดีผมได้แผงมาก็อยากตัดสินใจอยู่ว่า จะระเบิดเหรียญในแผงมานะครับเพื่อทำคลิปนะครับดีหรือไม่นะครับส่วนแผงอื่นก็ขายออกไปคือ เหลือไว้เฉพาะนะครับเหรียญที่เกี่ยวข้องในการทำคลิปเฉยๆเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับและก็เหรียญท็อปสุดที่หายากสุดและก็มีราคาแพงสุดก็คือ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนั่นเองครับ เอฟ ซี ที่ผมยังขาดอยู่นะครับ แต่ ใจผมเนี่ยผมก็ไม่อยากได้มาหรอกก็คืออยากเอารูปมาให้ เอฟ ซี ชมเฉยๆคือเหรียญจริงเนี่ยราคาตอนนี้สูงมากครับ เอฟ ซี อ่าสภาพที่ผ่านใช้น้อยเนี่ยก็โดดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วครับ เอฟ ซี ครับก็เลยว่า คือ เดี๋ยวขอเวลาคิดคำนวณอีกสักพักก่อนที่บอกครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่าเหรียญมีราคาสูงมากด้วยนะครับและก็ตอนนี้นะครับงบประมาณก็ผมก็ต้อง เอาไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าเอามาลงที่เหรียญอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าในช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยขนาดช่องที่มีผู้ติดตามหลักแสนคนเนี่ยก็ยังไม่กล้าลงทุนซื้อเหรียญแพงๆนะครับเพื่อมาทำคลิปแบบผมเลยอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าผมไปสืบเสาะแล้วก็ไปหาไปค้นหาช่องต่างๆมาเหมือนกันครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ทำคลิปแล้วนะครับดูแต่ช่องตัวเองไม่ใช่ครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าผมจะหาข้อมูลเหมือนกันเพื่อประกอบในการทำคลิปครับผมว่าจะทำอะไรแบบไหนยังไงนะครับผม เอฟ ซี ก็คือพูดง่ายคือดูทิศทางลมนั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับผมก็นี่นะครับ พอดีวันนี้นะครับผมก็มีข่าวจะแจ้งกับ เอฟ ซี อยู่นะครับทีแรกว่าจะแจ้งช่วงต้นคลิปแต่ไปไปมาๆนี่ครับก็เอาช่วงนี้แหละนะครับก็แล้วแต่เวลาจะเหมาะเจาะช่วงไหนก็ไม่มีอะไรมากครับก็ พอดีนะครับก็ไปเห็นนะครับ นักสะสมท่านหนึ่งนะครับก็อยู่ในวงการนะครับ ถือว่ารู้จักนะครับคนในวงการเยอะนะครับเป็นระดับที่คนอื่นนะครับรู้จักกันทั่วนะครับในวงการก็ประมาณว่านะครับกลัวคนอื่นที่เข้ามานะครับจะมาแย่งจะมาใช้ทรัพยากร นะครับของตัวเองไปนะครับก็ เหมือนกับหวงนะครับ หวงทรัพยากรหวงอาหารของตัวเองนั่นแหละนะครับ พอคนอื่นเข้ามานะครับจะขอแบ่งขอแชร์ขอ อะไรบ้างขอใช้ทรัพยากรบ้างนะครับก็ทำเป็นหวงเป็นอะไรครับ คนแบบนี้ก็ไม่น่าคบนะครับ เอฟ ซี นะครับอย่าทำนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยของนักสะสมมืออาชีพนะครับอันนี้ผมผมบอกเลยนะครับถ้าใครจะเข้ามาเนี่ยครับคือให้รู้จักแบ่งปันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการแบ่งปันครับ ไม่ใช่จะเอาผลประโยชน์อย่างเดียวครับ เงินนี่แหละสำคัญนะครับที่จะทำให้เราขาดความเป็นคนนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ก็นะครับมาดูนะครับเงินเงินแท่งนะครับ กับเงินลาดฮ้อยอันนี้เงินลาดครับ เอฟ ซี เงินลาดจะเรียบๆครับผมนี่ครับ เงินลาดจะเรียบๆครับเนี่ยนี่ครับ ก็จะมีทั้งเนื้อสำริด เนื้อสำริดใน เอฟ ซี ครับจะออกแดงๆครับเนี่ยนะครับผมออกแดงๆนะครับ เอฟ ซี ดูเป็นไหมครับดูออกไหมครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับเนี่ยก็จะมีทองแดงนะครับเยอะเป็นส่วนประกอบเยอะหน่อย อันนี้ก็จะออกนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะออกอันนี้เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับเนี่ย เนื้อเงินนะครับ เอฟ ซี ลองดูเนื้อเทียบใส่กันนะครับลองดูเนื้อเทียบใส่กัน นะครับ อันนี้พอแยกออกไหมครับเนี่ย เอฟ ซี ครับ เห็นชัดเจนไหมครับเนี่ย อันนี้เนื้อเงินอันนี้เนื้อสำริดครับ เนื้อสำริดก็จะออกนะครับค้ำๆนะครับเนี่ยค้ำๆแดงๆนะครับผม นี่คือเงินลาดครับ เอฟ ซี ก็คือเงินสมัยอาณาจักรล้านช้างนั่นเองปัจจุบันก็คือประเทศลาวนะครับผม ประเทศพี่ประเทศน้องเรานี่แหละครับผม เอฟ ซี ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเงินลาดฮ้วยครับผมเงินลาดฮ้วยก็คือครับก็จะมีเหมือนกับนะครับเหมือนกับมีอ่า จุดๆนะครับมีมีตุ่มครับมีอะไรขึ้นนะครับเนี่ย เอ เอฟ ซี นะครับเนี่ยก็จะมีไอ้อันเนี้ยเนี่ยครับเนี่ย ที่เป็นจุดๆนะครับเนี่ยขึ้นบนเหรียญครับนี่ครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เอฟ ซี นี่แหละครับ ก็นะครับบางท่านเขาเรียกว่าเงินเรือนะครับเงินหาง เงินอะไรก็ว่าไปเงินแท่งอะไรประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี ก็ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะมีเงินเจียงเงินอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือแต่ละภาคนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีเงินนะครับการใช้นะครับเงินของสมัยแต่ละภาคนะครับต่างกันเงินโบราณได้เลยครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้ก็เป็นเงินในสมัยอาณาจักรล้านช้างนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับหลายๆบ้านผมเชื่อว่าก็ยังจะมีอยู่ครับ เอฟ ซี นี่นะครับเป็นเงินนี้ครับผมนี่ครับเนี่ย นี่ครับผมนี่ครับเงินครับผม เงินเนี่ยครับเนี่ย เอฟ ซี นี่ครับผมนี่เลยครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับก็นะครับ นี่ครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเอามาให้ เอฟ ซี ชมนะ เอฟ ซี เนาะเผื่อ เอฟ ซี นะครับที่บ้านจะมีนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพอดีวันนี้ผมติดธุระทั้งวันแล้วก็นะครับอ่า คือปกติผมจะลงคลิปวันละสองวันละสองคลิปเนาะ เอฟ ซี ทีนี้ เผอิญว่าอ่าก็อยากเว้นระยะห่างคือเดี๋ยวลองลงสักคลิปดูวันละคลิปดูนะครับ เอฟ ซี เผื่อว่า เอฟ ซี จะเบื่อครับคือถ้าลงบ่อยเกินไปนะครับกลัว เอฟ ซี จะเบื่อนะครับผมว่าเออมาอีกแล้วมาอีกแล้วประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติม เอฟ ซี ก็นะครับแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้เลยนะครับผม เอฟ ซี ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม